สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับหลีม่ออีกแล้วเนาะวิดีโอนี้นะคะก็จะต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ 18 บวกนะคะก็ ใช้วิจารณญาณนิดนึงเนาะ
ฮัลโหลรีมอป่ะครับ
ฮะอะไรนะ
รีมอป่ะฮะ
ใครคือหลีม่อ
ฮะ
เกิน
ใช่ไหมเนี่ย
เมา
หลีมอใช่ไหม
ไปเอารถมาดิเขาเมาแล้ว
หลีมอใช่ไหม
ไปเอารถมาเขาเมาแล้ว
พี่บอลไปไหน
ระวังนะระวังนะเขาแกล้งเมาหรือเปล่า
พี่อยู่ไหน
เขาแกล้งเมานะคนนี้
เธอ
ขึ้นมาพี่ดอย
โดนน่าจะบักอ่ะ
เอารถพัง
เออน่ะ
เธอจะพาเราไปไหนเนี่ย
ไปที่ที่สนุก
เราจะไปขายยาอยู่
เอานะสักพักไม่เป็นไรหรอก
จะไปเก็บโคเคน
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเราจะพาเธอเข้าห้องอย่างเดียวอ่ะช่วงเนี้ย
โอ้โห
สองรุมหนึ่ง
เธออยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปก็เธอเมาแล้วอ่ะเราก็เมาเอ้ยเราก็ หิ้วกลับบ้าน
กึ่มได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวโดนแจ้งความเธออุ้มคนไปเรื่อยอ่ะ
สองรุมหนึ่งไม่ถือว่ารุม
เราไม่ได้อุ้มคนไปเรื่อยเราจงใจอุ้มเธอตอนนี้
เธอคนเดียวเลย
ไม่ได้บอกเลยว่าเราอยากไปอ่ะเธอ
ไม่อยากไป ปากบอกไม่อยากไปแต่ใจอยากไปผมรู้
ถ้าเราไม่
เธอจำเราไม่ได้อ่ะ
เออวะเนี่ย โดนอุ้มเอ๋อวะเนี่ย จำอะไรได้มั้งเนี่ยฮะ
ปกติเราอุ้มได้อย่างเดียวนะเธอ
แต่วันนี้เราอุ้มเธอบ้างไง เธออุ้มเราบ่อยแล้ว เธออุ้มเราบ่อยแล้ว
ทำอะไรไม่ปรึกษาเลยโอ้
เธอ
ขออนุญาตเอามา 2,000
โอ้เกิน เราถามเธอก่อนว่าเธอจำเราได้ไหม
จำไม่ได้ใครอ่ะ
จำไม่ได้ดีแล้วแหละ
หลีหม้อเปลี่ยนเสียงผมเอ้ยเปลี่ยนสีผมไหมน่ะ
ใช่อยากเปลี่ยนให้เข้ากับสีบิกินี่
จำไม่ได้เลย
แล้วเธอก็จำเราไม่ได้มาหลีหม้อ
จำพี่ผมได้ไหม
ลองถอดกางเกงดิ
เกินเราจำแต่ช่วงล่างอย่างเดียวเลย เอาจริงเธอจำเราได้ไหมเนี่ยเอาโดนอุ้มไปแล้ว
จำไม่ได้
โดนคนเมาอุ้ม
ใครอ่ะ
คุณทอยไง
ใช่หรอทำไมเสียงไม่เหมือนกันวะ
ไม่สบายมั้งหวัดลงคอมั้ง
ใช่เหรอเธอ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าได้เคย
พอพอพอ
โอ้ยคิดเสียงด้วยแบบเงี้ยไม่ออกอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เธอเนี่ยเสียงไม่เหมือนกัน
เฮ้ยอย่าพาลงน้ำดิเปียกนะเนี่ย
อยากเปียกปะล่ะเราอะ
โอ้ตัวเปียกโอ้เปียกหมดแล้ว ดีนะ
หาอยากเปียกปะ
เราแบบเราอยากเปียกเต็มที่แล้วอ่ะเธอ
เฮ้ยสองใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว2-1ไม่ถือว่าลุมเด้อ
2-1ไม่ถือว่าลุมตอนนี้หนึ่งน่าจะลุมมากกว่าดูแล้ว หนึ่งลุมสอง
2-1ไม่ถือว่าลุมเด้อ
แล้วเมื่อไหร่เธอจะสั่งเมาเนี่ยเธออีกนานอ่ะ เดินเซทั้งวัน
งาน
โอ้โหถอดเสื้อผ้าแล้วน้องกู
เราโดน เรา
เช็คไมโครโฟนกันเนาะ
เช็คไมโครโฟน
เช็คทั้งตัว
<coughs> เราพอดีว่าเราแบบ ภายในเราแบบ ไม่รู้ว่าดีว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าเธอช่วยมาเช็คให้หน่อยดิ
ถอด
เราจำไม่ได้แล้วมันกดตัวไหนอะ
อย่าบื้อดิโอ
<laughs>
จะให้ถอดให้เหรอฮะเธอว่าสีผมสีนี้สวยปะ
ถ้าเป็นเธอมันสวยหมดทุกอย่างแหละ จะเสียอะไรก็สวยถ้าเป็นเธอจริง
<sighs>
ปากหวานนะเราอะ
ๆรู้ได้ไงเราเคยชิมแล้วเหรอ
ก็คราวก่อนเลียไปทีหนึ่งอะ
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว
เอาเรื่อง
เธอ เธอเลี้ยวปากเราเหรอ
เอานี่เธอจำไม่ได้เหรอ
เราพอดีเราความจำสั้นอ่ะเราเธอช่วยทำให้เราดูใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เธอ
เราต้องการให้แบบว่าอุ๊ย
อุ้ย
เอาใจเย็นๆนะโอ้โห ใช้ตีนหรือฟื้นความจำ
อืม ลืม
เดี๋ยวนี้คุณเริ่ม
เราลืม
hardcore ก็ขึ้นทุกวันแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะจับคุณกดเตียงมาแล้วเนี่ยดูว่าเนี่ย
กดริม
อ่า
ดูแล้ว
สระเลยไม่ต้องเตียง
เดี๋ยวเราถอดบิกินี่มัดมือเธอเลยทั้งนั้นนะ
เออคือ
แบบนี้อะฟอร์จอ
ถอดบิกินี่มัดมือ
ฟอร์จูนชอบ
เรียกชื่อตัวเองไม่ถูกเลย ลิ้นพันเลย โถ่เอ้ย เสียหลักเลยฟอร์จูนอะไรของเองเยี่ย
หวั่นไหว
เราไม่ไหวนะเธอ
ทักมา
เอ้ย
นี่เธอเอาเรามาเนี่ย
3,000 มาของโทนี่สตาร์ค
นี่เธอเอามาเนี่ยชั่วโมงละ
โอเคไปเอาไปคืนเอาไปคืนดีกว่าไป
30,000
เอาไปคืน
เอามา30,000
ตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีแล้วโอ้30,000เกิน
อยู่ๆลากเรามาเนี่ยตังก็ไม่จ่ายเนี่ยเอาเปรียบนะเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาปูนมาให้
เออเอาปูนมาเลยเอา
เอาไหม พรุ่งนี้
โอ๊ยเธออย่าอุ้มเรามันเสียว
เราแค่อยากจับตูดเธอน่ะ
เออเนี่ยมันถูเราอะเธอ
โอ้เกิน
มันถูเราเนี่ยเราเสียว
เดี๋ยว มันก็หลุดเข้าไปอ่ะคอยดูนะดูนะ
ก็นั่นน่ะถูไปถูมามันลื่นนะเธอ
ถูไปถูมาลื่น
อืม
ถูอะไรถูอะไรถูมา
ถูไปถูมามันลื่นนะเธอบอกให้ปล่อย
ไม่วอร์โซนเปิดปะ
ไม่เปิด
เราบอกว่าชั่วโมง
อยู่เป็นเพื่อนพวกผมได้ไหมครับอยู่เป็นพวกผมเพื่อนผมได้ไหม
เธอเอาเราไปเราก็ไม่จ่ายตังค์
ขึ้นไม่ได้
อยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมล่ะ
เราไม่ทำให้เรา
ถามกันว่าเรามีตังค์กันหรือเปล่าเนี่ย คนรวยไม่ใช่ผมคนรวยมันเนาะ
ตั้งนานเอาปูนมาเลยเอาปูนมา
พรุ่งนี้เดี๋ยวจกให้เลย เดี๋ยวขอเอาลายสักก่อน
ลองร้องให้ฟัง ถ้าเธอลองร้องให้เราฟัง
จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยถ้าเธอจะรักเราอ่ะ ยืนเฉยๆเธอก็รักเราอยู่ดีแหละ
ไม่จริง
เรารอเธอ
ไปเอารอยเอ้ยเห็นแขนเรามีลายสักปะ
ไม่เห็น
เราไปเอาด้วย ปล่อยหน่อยคุณครับ
แต่ว่าไม่อยากสักอ่ะ มันไม่สวยเลย โอเกินโอเกินไปแล้ว มือในวิ่งกลับของจริงไม่ง้อด้วยไงล่ะ
ของจริง
ตอนแรกคิดว่าเขาจะแบบขี่รถมาง้ออ่ะแล้วอยู่ดีๆไม่ง้อเฉยเลยไปเลย ตอนแรกเขาจอดรอเราใช่ไหม
ใช่
แล้วเราไม่ขึ้นไปอ่ะแล้วเขาก็เลยขี่รถไปเลยโถเอ้ยนึกว่าเขาจะง้อแบบ
โคตรผิดล็อก
ง้อที่สุด
โคตรผิดล็อก
ได้ไป Enjoy ปะ
ไปค่ะ
อ้าวเหรอ
แต่ว่าไปไปมามานะ
อ๋อ
อยู่กับเราเอ็นจึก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 นะ
อุ้ย
มีใครรับไม่ได้ไหมฮะ
โอ้ไหนๆก็เล่นแล้วขอให้สุดได้ไหม
พอดีว่าทอยชอบสุดออกสุดอยู่แล้วอะครับ
ระวังจุกนะคะฮัลโหล
โอ้โหเสียงแต่ละคนหัวเราะ
อยากเห็นมุมสูงแล้วเนี่ย
มันไปจริง
ไปไหมล่ะไปกับเราสองคน เดี๋ยวแล้วน้ำมูกถามถึง Enjoy ทำไมหรอ
เหมือนมีคนบอกว่า หลีมอที่โน่น
ใครบอกอ่ะ
ยิ้มยิ้ม
อ๋อผู้หญิงคนนั้นคือยิ้มเหรอที่ไปฟังไอ้ตานั่นร้องเพลงอะนะ
จีจี้อ่ะ
ยิ้มเยิ้มอะนะ
จีจี้อ่ะ
ยิ้มเยิ้มอะนะ
ไอ้จีจี้ดูท่าทางสาวเยอะอยู่
เสียงอย่างเพราะ
เสียงมันหล่อไอ้จีจี้อะเสียงโคตรหล่อ
โอ้เราน้อยใจว่าเราไม่หล่อ
เธอก็หล่อ
ไม่รักษาน้ำใจกันเลย
เราอ่ะเธอหนีเราไปอยู่กับคนอื่น
โอ้โห
เราไปฝึกความหื่นที่หน้ากระจกไม่ใช่เหรอ
เรา
เธอจะหนีเราอย่างนี้ไม่ได้เธอ
เราไม่ได้หนีเธอเราแค่ไปฝึกมาเราจะเอามาเล่นกับเธอเนี่ยแหละเธอบอกว่าเธอมีที่สูงๆเรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
เธอจะไปกับเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเรากลัวอย่างนึงคือเรากลัวทำ
แล้วยังไงเข้าไปก็ไปต่อยกันเฉยๆนะ
ตกลง
ใช่ใช่
ไม่เป็นอะไร
เธอจะไปเปล่า
โอ้ย
โอ้ยเป็นไรหรือเปล่าพ่อจูน
โดนสกัดขาแล้ว
พี่ชายผมมาเฉยๆนะ
เธอชอบแบบนั้นนะแบบวิวสวยๆอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยแล้วอันนี้มันคันไหนอีกแล้วเนี่ยทำไมเธอมีเยอะจังมารถอะฮะ
เอ้าเรามีเยอะที่ไหนเธอเคยเห็นคันอื่นด้วยเหรอ
ไม่เคย
เออ
พี่ทอยไปไหนแล้ว
แล้วบ่นอะไร
เธอมีรถเยอะมากเลยอะเธอเราขอคันหนึ่งดิ
อะไรครับ
เขาขายพันก่อน
เนี่ย ปะลง
เธอไม่กลัวเราหรอที่เราเล่นอะไรแบบนั้นนะจริงๆมันไม่ใช่ตัวตนเราหรอกนะเราแค่หยอกเล่นๆให้คนอื่นหัวเราะเฉยๆ
อ๋อ เราก็อยากหยอกกับเธอนะ
หยอกอะไรอ่ะ
ถ้าเรารับไม่ไหวเดี๋ยวเราจะเงียบเงียบหรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่อง เฮ้ยวิวโคตรสวยเลยอ่ะ
ใช่สวยมากเลยขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมอุ๊ยอะไรเดี๋ยวมันขึ้นลงอะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้า
เธอขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่เราอยากไปถ่ายรูปกับเธอไปยืนริมๆนั้นหน่อยดิ
ถ้าเธอขึ้นไม่ได้เราขึ้นให้ไหม
เราอยากให้เธอขึ้นให้พอดีเลย
ถ้าเราเมื่อยเธอค่อยต่อ
เธอยืนริมๆหน่อย นี่มุมย้อนแสงก็มา เราได้หลายรูปแล้วนะ ไปเราอยู่กับเธอเรามีความสุขทุกวันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เรามาเจอเธอเราแบบไปไหนมาไหนกับเธอเรารู้สึกมีความสุขจริงนะ ลงทางไหนวะ
น่าจะดี นี่โคตรกลัวตกลงไปตายเลยข้าวก่อนแล้วตายตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพอจูนกูล่วง <laughs> พอจูนพี่ล่วงเอือ เอือ
หมอคะ
ครับผม
คนนี้ค่ะ
โอเคครับ
หนูก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการลงบันไดหนูโคตรเสียว
เด้งเลยครับเด้งเลย
ไปแล้ว
ต้องให้เขาเด้งอ่ะ
หนูเห็นเขาตกลงไปอ่ะอ๋อขึ้นมาแล้ว เห็นหมออุ้มแล้วหนูลงไปก่อนนะหมอหนูกลัว
ไม่โดนอะไรครับเนี่ย
เล่นท่ายากกันนะครับ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เสี่ยงอะเนี่ย
พอดีว่า มันอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วมาเล่นที่เสี่ยงด้วยนะเสี่ยง
เสี่ยงอะไรอ่ะ
เสี่ยงตายไงครับ
ก็มันคืออยากมีความตื่นเต้นในชีวิตบ้างอะไรแบบเนี้ย
แล้วเป็นไงบ้างครับ
เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุอุบิเหตุนิดหน่อย
หลังก็อย่าทำเลยครับมาเล่นตรงนี้อันตรายนะ ตึกเขายังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับอย่ารีบมาเล่นกันเลย
เมื่อกี้นี้ว่ากำลังได้ที่เลยแบบกำลังคือมันแรงเกินไปไงแล้วผมก็ ขาผมก็ไปเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ร่วง
รถผมหายครับเดี๋ยว
หมอหนูแตก
เอ้า
เธอเราแตกตามเธอแล้ว
สรุปเราก็แตกทั้งคู่
ไปทำอะไรให้ขาอ่อนป่ะครับเนี่ย
พอดีหนักไปหน่อยอะค่ะมันก็เลยขาอ่อน ลงบันไดไม่ถูกเลย
ครับครับ ขึ้นเลยครับสองคนเลย
อ๋อหนี
เอาเรารถอีกคันหนึ่งอ่ะ
เขา
ให้ผมขับตามได้ไหม
แตกทั้งสองคนใช่ไหม
แตกกันสองครับ
อ๋อไม่ได้
มันก็ต้องแตก
อันนี้เป็น ตึกจกปูน
ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> มาเล่นในที่สุ่มเสี่ยงกันด้วย
โอ้ยหมอค่ะ
จะมีอะไรกันก็ไปหาห้องดีๆหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องมาเล่นในที่ก่อสร้างอย่างนี้หรอก
เปลี่ยนวัน
บรรยากาศอย่างนี้
จะมาเปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้
คือแบบว่ามันต้องการความตื่นเต้นแล้วก็ความเร้าใจแบบใหม่
ๆใช่
เกินไป ก็เกินไปนะครับ
อย่าถือสาผมนะครับหมอ
จ่ายเลย
สองคน 6,000 นะครับ
ไปทำอะไรมา
พอดีหนูอยากลองอะไรใหม่ๆหนูก็เลยลองที่สูงนะ
เดี๋ยวลองอะไรใช้คำว่าลองอะไร
สองคนนี้สองคน 6,000นะครับพื้นที่สุ่มเสี่ยง275แล้วก็กด enter ทีหนึ่งครับแล้วก็จำนวนเงินนะ โอเคเข้าละครับ ทีหลังก็อย่าไปเล่นนะครับไปทำท่ายากกันบนตึกกันนะอันตรายนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินปะ
ได้ยินอะไรคะ
เอ้ยทำอะไรลูก
ได้ยินหมอพูดอะไร
ลูก
อุ้ยอุ้ย
อย่าทำเขาออกมา
เจ็บอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว อุ้ย
ป้องเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาจะแตกแล้วมาม้าเขาเพิ่งแตกเมื่อกี้จะให้เขาแตกอีกแล้ว หายแล้ว
เอ้ยอย่าพึ่ง
ทำอะไรลูกผม
ทำอะไรลูกผม
อันนี้ใครเนี่ย
เอาจำไม่ได้ซะแล้ว
ทอยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหทอยอันนี้ทอย
พี่สกาย
อุ้มกูอุ้มกูอุ้ม
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่เจอกันตั้งนานทำแบบนี้เหรอวันนั้นโอ้โหวันนั้นบอกว่าอะไรนะวันนั้นขัดขืนโอ้โหเขาข่มขืนผม พักเดียวแม่งไปลอกกันอีกแล้ว
เอาก็วันนี้ผมสมยอมไงก็แบบคือก็รู้จักอะไรกันแล้วก็แบบพูดอะไรก็สนิทกันแล้วอะไรแบบนี้
สมยอมเหรอ สมยอม
ใจเย็นครับใจเย็น
หมอคะเขาเป็นลมแดดค่ะ
วางแล้ววางเลย
เป็นลมแดด